นี่คือฝนตกหนักมากครับทุกคน น้ำป่าตรงที่ว่าเราไม่สามารถลงไปได้นะครับ
เออ
คือน้ำมันแรงมากทุกคน ดู คือลงไปนี่คือแบบ ผมตัวเล็กคือปิวนะครับ
เออ
ค่อยๆไปค่อยๆไป เฮ้ยฝั่งนู้นน่าจะได้อยู่ทุกคน นี่คือฝนตกหนักมากครับทุกคน น้ำป่า ตอนนี้ก็ จากน้ำที่กลายเป็นสีใสๆตอนนี้เป็นสีโคลนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องรีบลงไปคุณโชคแล้ว
มา ไอ้เหี้ยไม่น่ากลัว
อันตราย ก็เดี๋ยวเราเอาไปสรุปให้คุณผู้ชมฟังทีนะครับว่า มันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ฝนตกไม่ถึง
ดู อันนี้คือฝนตกแค่ไม่ถึง5 นาที10 นาทีนะครับ คือน้ำแรงมาก
มาไอ้เหี้ยไม่ยาก
ไปไปไปตอนนี้สถานการณ์ตึงเครียดแล้วนะครับ คือตอนนี้เราประสบปัญหาตรงที่ว่าเราไม่สามารถลงไปได้นะครับ
เออ
คือน้ำมันแรงมากคน ดู คือลงไปนี่คือแบบ ผมตัวเล็กคือปิวนะครับ
เออ
ตอนนี้คือ ต้องมานั่งหลบข้างบนก่อนนะครับ
ตรงนี้เป็นชั้นสองครับ
อย่างนี้ที่เราลงมาแบบ
เออ
เกือบจะถึงแล้วนะครับ ก็อีกประมาณ กิโล2 กิโล
เออก็จะถึง ข้างล่าง
แต่เราไม่สามารถเดินต่อได้
ไปไม่ได้แล้ว
น้ำมันแรงเกิน
ดูดิลากขอนไม้มาไอ้เหี้ย
ดูดิ
ขอนใหญ่มาก โอ้โห ไอ้เหี้ยเว้ย ได้ยากละ
<laughs> เครียดแล้วกูไอ้สัตว์ ดูดิครับ
ก้อนนั้นที่เรานั่งเมื่อกี้ครับหายไปแล้วครับ
ตอนแรกผมถ่ายตรงนั้นนะ น้ำยังไม่ท่วมนะครับตอนนี้คือท่วมแล้ว ไม่ได้ครับตอนนี้คือ เครียดมากเลยครับ ต้องรอสักพัก
วัวเขาต้อง ย่างเลาะๆนี่ไป สวรรค์ขึ้นไปเมื่อไหร่
มันมี
ทุกคนดูดิ โคตรชันนะครับมันขึ้นไปยังไง
ไปไม่ได้หรอ
เออ
ตามไปตามขอบก็ ไม่ได้
น่าจะยากน่าจะได้ข้ามป่า
ต้องรอ ไม่ก็เรียกเจ้าหน้าที่ครับ
ยากเจ้าหน้าที่อีกแล้ว
<laughs> โอ้น้ำแรงมากเลย
โอ้ช่วย
สวยจริงครับ
ฝนตกบ่ถึง10 นาทีน่ะ น้ำแม่งโคตรแห้ง
อะไร ดูสีน้ำเนี่ยครับ
ไปไม่ได้ครับประมาณครึ่งเอวแล้วเนี่ย
ใช่
ตอนที่เรามาครั้งแรกเดี๋ยวไป
มันยังไม่แรงแล้ว
รีภาพดู
มันรีไม่ได้อ๋อ
มันก็ไปตัดภาพใส่ตัว ตอนนั้นน้ำเยอะจนมองเนี่ย ตอนนี้ซับเอลแล้วเนี่ย ระยะนะอันตราย
ดูดิ ตอนเรามาตรงนี้เป็นทรายอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นทราย ตอนนี้คือท่วมแล้วไหลแรงมาก ผมไปต่อไม่ได้เลย
ไปเดี๋ยวรอ ไปตรงกลาง
รอสักพักนะครับ มาดูกันว่าผมจะลงไปยังไง ตอนนี้ฝนตกอีกรอบนึงแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ เราก็พยายามแบบว่า ขึ้นมาข้างบนนะ พยายามเดินเลาะริมขอบไปนะครับ เพื่อที่ว่า จะไม่หลงทางครับ ไปตามริมน้ำ
ว่าแต่หยาดเลยนะ
คือตอนนี้ก็คือ
ว่าหันมองเข้านางครับว่าหัน มองคนนี้ว่าหันรวมขึ้นมาแล้ว
มันท่วมขึ้นมานะ
เราก็เลยหนีขึ้นมาทั้งทึ่ง
ใช่ ตอนนี้ก็คือเราก็พยายามเดินเลาะริมขอบไปนะ แต่ถ้าว่า ดูสิครับข้างหน้าคือมันเป็นป่าหมดเลย ซึ่งไม่มีทางเดิน อันเนี้ยต้องระวังเรื่องของพวกน้ำเนาะ
เออ
พวกน้ำ
ถ้าลื่นตกลงไปนี่
ใช่ อันตรายนะครับทุกคน
สูง
อันนี้คือเราพยายามเอาตัวรอดอยู่นะ
เออ
เราไม่ใช่ว่าแบบ
คลิปนี้เป็นคลิปเอาตัวรอดเหรอ
ใช่ใช่ เอาจริงๆก็คือว่าเราก็มาเที่ยวปกติเนาะคุณโชค
เออ
ตอนนี้เรามาสังเกตได้ว่ามันก็มีแดดเนาะมันร้อนอบอ้าว แต่ว่าคือฝนตกแบบนี้นะน้ำมวลน้ำมันไหลลงมาที่เดียวอ่ะ มันทำให้เราไม่สามารถ ลงไปได้เนาะ คือเราจะรอจนแบบ
ฝนตกฝนหยุดตกก็ได้
ฝนหยุด น้ำน้อยมันก็น่าจะนานเพราะมันจะค่ำแล้วทุกคน
ใช่
ใช่เราก็เลยพยายาม
บ่าย 3
เดิน
ฝนยังไม่หยุดนะเนี่ย
ใช่ตอนนี้คือฝนยังไม่หยุดนะ เราพยายามลงไปให้ใกล้ที่สุดเท่าที่ทำได้ก่อน
เบย
เท่าที่ทำได้ก่อน อย่างน้อยๆก็คือมันก็ใกล้กับ จุดที่เจ้าหน้าที่อยู่เนาะจุดที่นักท่องเที่ยวอยู่จะได้แบบว่า ไม่เสี่ยงมาก อันนี้เราจะไปต่อนะ อาจจะถ่ายให้เป็นพักๆนะคือตอนนี้เราใช้โทรศัพท์ในการถ่าย
เปียก
มันทำให้มันเปียก มันพังนะทุกคนมันก็มีความเสี่ยง เดี๋ยวต้องรอสปอนเซอร์ GoPro 10กับคุณโชคก่อนนะ
มาเก็บไว้เอ้ลูก เก็บโทรศัพท์ไว้ในกางเกงนะฮะแล้วก็พันไว้
<laughs> เนี่ย คือกระเป๋าเนี่ยคือน้ำข้างล่างอะเต็มนะ
กระเป๋าเปียก
<laughs> น้ำมันไปอยู่ข้างล่าง
มา
ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวไปเรื่อยๆครับทุกคนครับ
ลงไม่ติดเลย
น่าจะ ลงไหมมันมีทางเดินมั้ยน่ะ
ลงไม่ติดป่ะ
ข้างหน้าตรงนี้เห็นไหม จะได้ปะ แต่น้ำแม่งเยอะมากเลยเนี่ย อ๋อ เฮ้ยเนี่ย เนี่ยครับทุกคนมันคืออันตรายมากครับ ที่เรา เฮ้ยโอ้โห
ไม่ว่าใหม่แล้วใหม่มันหักไง
ไปไงวะเนี่ย ต้องค่อยๆไปนะ โอ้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  ดูดิครับน้ำแรงมากเลย ค่อยๆไปครับ โอ้ ตอนเรามาไม่ขนาดนี้ครับน้ำเป็นสีขุ่นเลยครับน้ำเป็นโคลนเลยครับทุกคน ระวังด้วยระวังด้วย ค่อยๆไป ทำไม ไป เฮ้ยเลาะริมขอบไว้ โอ้ข้างล่างคือ น้ำตกนะครับ ทานน้ำ ต้องค่อยๆไปครับ อันตราย ถ่ายเก็บไว้ ระวังพวกทรงพวกสัตว์ด้วยนะโชค
ฮะ
ระวังสัตว์ด้วยนะ
ไม่ได้วะเนี่ย
ไปไม่ได้เหรอ
มันโง่ว่ะ
มันไปไม่ได้วะ แล้วข้างหน้าไปได้ปะ
ฮะ
ข้างหน้าไปได้ปะ
ลงไปเหรอ
ไม่ข้างหน้าตรงเนี้ย
ไม่ได้ไม่ได้
ได้เหรอ ไงวะ
ต้องลงไปก่อน
ถ้าลงนะน้ำน่าจะค่อยๆนะข้างหน้าน่ะ ลองดูปะล่ะ มาลองดูก่อน ไปได้ปะ ได้เหรอ ย่ากลัวตกมากเลยเนี่ย อันตรายนะครับอย่าหาทำเฮ้ เจ็บปะ ไม้หักวะ ไอ้เชี่ย แม่งลงไม่ได้เลยเนี่ย อ๋อ แบบโดนน้ำนะ น้ำมันแบบ ปักมือนะทุกคน มันทิ่มมือ ไม่อยู่ใกล้แหล่งน้ำแล้วเห็นไหมน้ำมันเชี่ยวมากนะครับ มันไม่สามารถไปได้ผมก็ต้อง แบบ ไต่ออกไปนะ โอ้ ทุลักทุเลมากเลย ไปได้ไหมคุณโชค
ได้อยู่
น่าจะได้นะ คุณโชคว่าน่าจะได้ ไปไงครับเนี่ย
ไปทางนั้น
ฮะ ทางนี้เหรอ ไปไงวะ
ไปเลย
ค่อยๆไปค่อยๆไป เฮ้ยฝั่งนู้นน่าจะได้อยู่ทุกคน มันมีร่องอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
น้ำ
เออแต่ต้องผ่านน้ำนี้ไม่ได้ก่อนเนี่ย
ดูดิ
มันชิบมือผมไปแล้วรอบนึงนะ
น้ำโคตรยาว
มันยังคาอยู่เลยเนี่ยข้างในเลยเดี๋ยวไปถึงบ้านเราเอาออก ไปได้ไหม น้ำแรงวะ โอ้เฮ้ยคุณโชคฝั่งนี้ได้อยู่ เฮ้ยเราลงมาใกล้มากแล้วนะ อีกประมาณกิโลนึงประมาณ1 กิโล เนี่ยทุกคน น้ำมันทิ่มผมนะ เห็นปะ ดูสีน้ำครับ มันไม่ใช่สีนะ น้ำตอนที่ขึ้นมาแล้วไปไงเนี่ย โอ้ ถ้าจะเลาะขอบไปฝั่งนู้นนะครับ หลอกฝนก็เริ่มหยุดแล้วนะครับทุกคน แต่มันจะค่ำแล้วเราต้องรีบลงไปนะครับ ไปต่อกัน โอ้ เป็นยังวะล่ะ
ไม่ครับ
ไม่ครับ ไปได้ไหม เอาไว้เป็นดูเป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับคนที่มาเที่ยว แล้วเห็นบรรยากาศฝนตกให้รีบลงมานะครับ เพราะงั้นมันจะ ไม่สามารถ ลงมาได้เหมือนผมนะครับ เฮ้ย ใกล้ถึงยังวะ ไปได้ไหม
โอ้โหดูน้ำเลยครับทุกคน
โอ้มันแรงไม่หยุดเลยเนาะ อันตรายมากเลยน่ากลัวว่ะ ระวังระวังระวัง
ตอนมามาอย่าง ตอนกลับกลับอย่างหมา
ไปไงวะเนี่ย โอ้ แรงไม่หยุดเลยอ่ะ โอ้ลื่นนะลื่นลื่นลื่น ระวังด้วยคุณโชค กลัวพวกสัตว์มีพิษเนี่ยมากกว่านะ กลัวพวกสัตว์มีพิษอ่ะ เฮ้ยใกล้ถึงแล้วโชค ใช่ปะ เฮ้ย พอมาฝั่งนี้น้ำเริ่มเบาแล้วอ่ะ มันลงมันแยกฝั่งนู้นด้วยนะ นู้น ยังไงต่อวะ ไปได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ไปฝั่งนี้ก็ได้มั้ง อะไร
กูเสียงก่อนกูเสียวกูยัน สัตว์มีพิษต่างขาบงูสิ
เหรอ
เออ
ไปเลยไปเลย ได้อยู่ ฝั่งนี้น่าจะไปได้นะ เราเลาะริมขอบดีกว่า โอ้ ไม่คิดว่าจะเจอแบบนี้นะครับ
สัญญาณก็บ่มีนะ
ใช่ใช่สัญญาณโทรศัพท์ไม่มีนะครับข้างบน เราเทคหาใครไม่ได้เลยติดต่อใครไม่ได้เลยนะ อันนี้ถ่ายคลิปไว้ เป็นอุทาหรณ์ ไว้ <laughs> เอาไว้ดูนะครับ ว่ามันเกิดเหตุการณ์นี้จริงๆ กับพวกเรา โดยที่เราก็ไม่คาดฝันว่ามันจะขนาดนี้นะครับ คือ
นี่เริ่มโอเคแล้ว ทางเริ่มสบายแล้ว
ทางเริ่มโอเคแล้วนะครับน่าจะถึงใกล้ถึงจุดที่เจ้าหน้าที่อยู่แล้ว
ใกล้ถึงแล้ว
ตอนเรามาฝนก็ไม่ตกเนาะ พอจะกลับเนี่ยฝนตกแล้วก็เราก็รีบพากันรีบลงมาแต่ว่า มันลงมาไม่ทันนั้นน้ำมันมาเร็วเกินนะทุกคน มันเหมือนมีทางคนเดินเนาะ ใช่ปะ โอ้โดนหนามทิ่มไปไม่รู้กี่อันแล้วเนี่ย โคตรเจ็บเลย ขามันลายหมดแล้ว รอยแผลหมดแล้ว คุณโชคลื่นไปน่าจะ10 รอบ <laughs> ก่อนหน้านี้เราไม่ได้ถ่ายให้ดูนะเพราะว่าฝนมันตกแรงมากครับเดี๋ยวโทรศัพท์พัง ผมมาหยิบถ่ายช่วงหลัง ผมมาหยิบถ่ายช่วงหลังตอนที่ โอ้ น้ำทิ่มหัวโอ้ไอ้ชัก มาถ่ายช่วงหลังเพราะว่า ผมมันเริ่มหยุดแล้วผมก็แบบอยากบันทึกไว้นะว่า เราลงมายังไง ใกล้แล้วใช่ไหมคุณโชค ใช่ทางที่เรามาวะ นี่ทางที่เรามา ลงไม่ได้วะ ข้างหน้าคือตรงที่จุดสตาร์ทนะจุดที่เจ้าหน้าที่อยู่ โอ้ใกล้แล้วทุกคน ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ สภาพ โอ้โหดูน้ำดิ แรงมาก ตอนนี้เขาน่าจะไม่ให้ นักท่องเที่ยวเล่นแล้วนะเพราะน้ำมันแรงเกินนะ น่าจะให้ขึ้นกันหมดทุกคนแล้ว น่าจะเหลือเนี่ยผม2 คนที่ยังลงมาไม่ได้นะ น่าจะ2 คนสุดท้ายแล้ว ครับอาจจะมีคนที่อยู่ข้างบนอยู่นะ เจอแล้วนะครับข้างหน้า โอ้น้ำแรงมาก โอ้ยค่อยๆค่อยๆค่อยๆระวังระวัง โอ้ทุกคนดูดิ ตอนมาน้ำไม่มีนะ โอ้ อ๋อ ต้องค่อยๆเดินครับ อ๋อ ดูน้ำ เฮ้ยถึงแล้วทุกคน เรารอดนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะ หยุดค้างอยู่ข้างบนนานแล้วข้างบนนาน จนค่ำนะ กะว่าจะรอแหละตอนแรก
จำทางตอนแรกได้ไหมตรงนี้ไม่มีน้ำเลย ตรงนี้ไม่มีน้ำ
ตอนนี้แบบขุ่นเนาะ
เออ
น้ำโคลนดูดิ ทางที่เราขึ้นไป โอ้อันตรายมาก ก็เดี๋ยว เราไป หาเจ้าหน้าที่ก่อนนะ รายงานตัวก่อน โอเค ก็เดี๋ยวเอาไว้สรุปทีเดียวนะครับ เดี๋ยวทำคลิปสรุปแล้วกันนะครับผม คลิปนี้ก็น่าจะถึงละ โอ้ ไม่แน่ใจอาจจะมีคนหลงเหลืออยู่นะ โอ้ตายแล้ว เป็นไง
เออ
รอดปลอดภัย เมื่อกี้เราก็ไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่มานะครับ ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะครับ น้ำป่าอะไรมายังไงก็คือเราเป็น สองคนสุดท้ายนะ
เขาตกใจว่าสั่น
<laughs>
มานำหากัน
สองคนสุดท้ายนะ แล้วก็ปลอดภัยดีนะครับเขาบอกว่าเราเอาตัวรอดได้ดีมาก <laughs>
ชม
ถ้ามีเกียรติบัตรเขาน่าจะให้ไปแล้วแหละมั้ง
เพื่อนเลย หล่อไอ้เวส
<laughs>
แต่ว่าบอกว่าปีเมื่อกี้มีคนตายเพราะน้ำป่านะ เป็นผู้หญิงตายเดือนนี้แหละ วันพุธแต่ผมก็
ปี57นะ
ประมาณนี้แหละ
ประสบอุบัติเหตุ
แต่มันแต่ยานนี่ดีเพิ่นว่า วันนี้นี่มันไปพ่อสวผุน ลงไปผุนฆ่ากอไผ่พะนะ มันแต่ยานฆ่าหอนเด้อทุกคน
ก็ถ้าเกิดว่าใครนักท่องเที่ยวคนไหนหรือคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่จะมา ก็ให้ศึกษาเรื่อง
สภาพอากาศ
สภาพอากาศดีๆนะถ้าเกิดว่าเห็นฝนตกปุ๊บก็ให้รีบลงมาเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยฝนมันตกหนักนู่นนี่นั่นมันจะเกิดน้ำป่าแบบที่พวกผมโดนมานะครับ อาจจะถ้าฝนตกไม่แรงมากพวกนี้ก็ อาจจะค่อยๆลงมา หรือลงมาเลยก็ได้ เพื่อไม่ให้เกิดความเสี่ยงต่อตัวเองนะ อย่าพยายาม อะไรนะวิ่งสวนน้ำใช่ไหมวิ่งลัดน้ำแล้วมันจะถูกพัดไปใช่ใช่
เขาบอกว่าจะขวางน้ำ ยางไปน้ำน้ำทั้งสี่
ใช่ใช่ให้เดินขอบๆเอา
แต่ว่ามันเดินไปได้
แต่ว่า
เพราะว่าน้ำมันไหลไง
ใช่ใช่
เพียงเอวเลยนะ มันพัดเข้า
แต่ทางที่เราเดินมาโอ้โหโคตรกันดารเลยถ้าดูตามในคลิปนะ
น่าจะเจ็บได้ โอเค
ไป วันนี้ก็เดี๋ยว จะแวะซื้อเนื้อนะครับเดี๋ยววันนี้กินซอยจุสไตล์โชคโชนนะครับ <laughs> ก็รอดูคลิปซอยจุของโชคโชนนะ
เพื่อน ไป ต่อคลิปซอยจุ ไปทุกคน
วันนี้ก็แค่นี้เนาะ โอเคบ๊ายบาย